อ่านักเรียนจ๋าสวัสดีจ้า วันนี้เราเจอกันอีกแล้วในชั่วโมงภาษาไทย ตามกติกาตามข้อตกลงก็คือ ก่อนที่เราจะเรียนอย่างอื่นนั้น เราจะต้องเขียนตามคำบอกโอเค นักเรียนเปิดสมุดมาเลยค่ะด้านหลังนะคะด้านหลัง ด้านหลังนะคะด้านหลัง อ้าวเมื่อเปิดมาแล้วสิ่งที่นักเรียนต้องทำก็คือต่อจากเมื่อวานนี้โดยที่เราเขียนตามคำบอกนั้นเราจะใช้หน้าละ วันละหนึ่งหน้า โอเคนะคะวันละหนึ่งหน้าอันนี้เขียนเลยค่ะเขียนต่อจากเมื่อวานนี้วันนี้ก็คือ วันพฤหัสบดีที่สี่เน้นเลขไทยนะคะพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เน้นเลขไทยกันนักเรียน อ่าทุกคนปฏิบัตินะคะที่บ้านที่บ้านนักเรียนจ๋านักเรียนที่บ้านนักเรียนปฏิบัติด้วยนะจ๊ะเราไปพร้อมกันกับที่โรงเรียนนะคะ ครูช่วยให้กำลังใจทุกคนทั้งที่โรงเรียนและที่บ้านให้กำลังใจกันทุกวันเพราะว่าช่วงนี้สุราษฎร์ธานีโควิดเพียบ นะคะก็คือรู้สึกจะหลักสองร้อยแล้วเนาะ สองร้อยสองร้อยกว่า อ๋อติดหนึ่งในสิบของประเทศใช่ไหม ไม่หวาดเสียว อ่ะพอนักเรียนเขียนวันที่เสร็จแล้วตามกติกาก็คือนักเรียนต้องเขียนคำว่าเขียนตามคำบอก อย่าผิดกติกาครับท่านเขียนตามคำบอกแล้วก็นักเรียนเขียนหนึ่งสองสามสี่ห้าโดยที่เราไม่เว้นบรรทัด โอเคนะคะ พร้อมยัง อ่าบางส่วนพร้อมแล้วที่บ้านพร้อมยังจ้า โอ้มีที่บ้านตอบให้คุณยุ้ยได้ยินด้วยหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ถ้าที่บ้านตอบให้คุณยุ้ยได้ยินนี่แสดงว่าคุณยุ้ยไม่ธรรมดาละมีหูทิพย์ เนาะอ่ะโอเคพร้อม
ยังครับ
อ่ายังบางส่วนยังค่ะที่บ้านพร้อมนะคะ ที่บ้านใครที่กำลังตีลังกาอยู่ได้เรียนเริ่มตีลังกานะคะ เรามาเรียนกันก่อน อ่ะ เมื่อพร้อมแล้วเมื่อวานนี้คำสุดท้ายอะไรนะคะนักเรียน อ่าคาถาทรแสดงว่านักเรียนยังมีสติแล้วก็มีสตังค์สตังค์บางส่วนจะหมดไปแล้วเมื่อตอนเที่ยง อ่ะต่อนะคะนักเรียนวันนี้คำแรกตระกูลคอควายต่อนะคะตระกูลคอควายคำแรกก็คือคำว่าคันชิต ตระกูลคอควายนะคะคันชิต ทุกคนซื่อสัตย์นะคะ เราไม่ดูเพราะเรารู้ว่ามันอยู่ในหนังสือ เราไม่ดูเราอาจจะดูก่อนล่วงหน้าแต่ในขณะที่ครูบอกเขียนนั้นนักเรียนจะต้องไม่ดู
ยังยังยัง
ถ้าใครดูแสดงว่าเราเป็นคนไม่ซื่อสัตย์ต่อไปคำที่สองค่ะนักเรียนคำนี้คุณครูยุ้ยเขียนตั้งแต่หลายห้องมาละผลปรากฏว่าคำนี้ส่วนใหญ่ผิด
ใหญ่คือ
อ่าก็คือคำว่าคัดขนาน ตระกูลคอควายนะคะคัดขนาน มีมีตัวการันไหม มีคัดขนานมีตัวการันด้วยนะคะ ใครเขียนถูกคำนี้แสดงว่าโอ้โหสุดยอด ต่อไปต่อจากคัดขนานกันนักเรียนค่ะยังอยู่ในตระกูลคอควายนะคะคำว่าคีรินทร คีรินทร เขียนนะคะ ต่อไปคำที่สี่ค่ะตระกูลจอจานแล้วนะคะนักเรียนมาตระกูลจอจานแล้วค่ะ คำว่าจาบัน จาบัน เสร็จไหมคะที่บ้านเสร็จไหมคะ ที่บ้านตามดูชูนะคะที่บ้าน <laughs> เราเราใช้ตาวิเศษเห็นที่บ้านด้วย ทุกคนตั้งใจนะคะนักเรียนทั้งที่บ้านและที่โรงเรียนที่โรงเรียนที่ถ้านักเรียนไม่ตั้งใจนี่ครูเห็นชัดเจนแต่ถ้าที่บ้านนักเรียนไม่ตั้งใจนี่คนที่เห็นก็คือ อ้าวพ่อแม่แล้วพ่อแม่อยู่บ้านปู่ย่าตายายแล้วไม่ก็อายน้อง อ้าวต่อไปคำสุดท้ายของวันนี้ก็คือคำว่าจุน จุนตัวนี้จะแปลว่าเป็นผงละเอียด ฉะนั้นจุนตัวนี้จะเขียนยังไง อ่าตั้งใจกันนักเรียนค่ะตั้งใจ อ้าวเรียบร้อยนะคะห้าคำตามกติกาเดิมก็คืออ่านักเรียนหนังสือเล่มนี้เลยค่ะที่เราใช้กันมาทุกวัน โอเคนะคะหนังสือเล่มนี้ก็คือวรรณคดี และวรรณกรรมวรรณกรรมและวรรณคดีหน้าไหนคะนักเรียนคะ ต่อจากเมื่อวานนี้
สี่ค่ะ
อ่าหน้าสี่สิบสี่ค่ะนักเรียนหน้าสี่สิบสี่ อ้าวหน้าสี่สิบสี่นักเรียนตรวจเลยนะคะตามกติกาเดิมก็คือถ้าหากว่าผิดก็กาผิดเล็กๆด้วยสีแดงถ้าหากว่าถูกก็กาถูกเล็กๆด้วยสีแดงแล้วถ้าคำไหนผิดนักเรียนก็จะต้องแก้กี่เที่ยวคะนักเรียน
สาม
สามเที่ยวคำละสามเที่ยวอย่าลืมข้อตกลงที่เรามีสัญญาใจกันไว้ ทำไมคุณยุถึงให้นักเรียนแก้สามเที่ยวเพื่อความชัดเจน นะคะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยครูขาต่อรองสองเที่ยวได้ไหมคะ เราไปกติกานะสามเที่ยวนะสามเที่ยวสามเที่ยว เขียนซ้ำๆเขียนแล้วเขียนอีกแล้วนี่จะได้แม่นยำ อ่าที่บ้านถ้าหากว่าผิดนักเรียนแก้ด้วยนะคะ ที่โรงเรียนกำลังแก้อยู่ค่ะ อ่าตั้งใจครับท่าน อย่ามาอึ๊กอยู่ค่ะ อ่าโอเคนะคะตอนนี้บรรยากาศในห้อง กำลังเงียบ เพื่อเด็กๆมีสมาธิในการทำงานแล้วก็ที่บ้านเด็กๆก็ต้อง ตั้งใจ นะคะเพราะว่าเราใช้บ้านเป็นโรงเรียนก็คือลักษณะของการ homeroom home ก็คือบ้าน room ก็คือห้องห้องที่บ้านนะคะแต่ส่วนนักเรียนนั้นจะใช้ home school คือ school school เรียนเรียนในโรงเรียน นะ อ้าวพอนักเรียนแก้เสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะคุณชูเช็คหน่อยไหนใครถูกหมด อ่าไม่มีไหนใครผิดหมด อ่ามีเป็นเรื่องปกติ ผิดไม่ใช่เป็นเรื่องแปลกนะคะผิดไม่ใช่เป็นเรื่องแปลกเป็นเรื่องธรรมดา ฉะนั้นใครที่ผิดนักเรียนก็ต้องแก้ให้ถูกต้อง แล้วก็ของใครที่ผิดและนักเรียนแก้เสร็จเรียบร้อยแล้วตามข้อตกลงก็คือด้านล่างของสมุดนั้นเราจะต้องทำอย่างไร เหมือนเดิมค่ะนักเรียนถามเหมือนเดิมค่ะก็คือเราต้อง ทำคำศัพท์ที่อยู่ด้านล่าง เหมือนเมื่อวานนี้เหมือนเมื่อวานซืนนี้ทำคำศัพท์ในคำศัพท์นั้นก็จะมีทั้งคำอ่านและคำแปล นักเรียนวาดรูปตามชอบเช่นเมื่อวานนี้นักเรียนวาดเป็นรูปอุนจิ อ่าสมมุติ <laughs> พอวันนี้เราเบื่ออุนจิละเออเราอาจจะวาดเป็นอย่างอื่นนะคะหรือเมื่อวานนี้นักเรียนวาดผลไม้อ่าวันนี้เราอาจจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นวาดเป็นไก่เป็นเป็ดแทนอะไรประมาณนั้นนะก็คือทำให้เรามีความคิดเขาเรียกว่าการบูรณาการเอาวิชาศิลปะมาบูรณาการกับวิชาภาษาไทย
ไปเป็น
เพราะว่าถ้าหากว่าได้ใช้สีสันนะลูกได้ใช้สีสันในการตกแต่งเนี้ยจะทำให้สมองนักเรียนเนี่ย มันมีความคิดเนี่ยคือมันมีความสุขอะเพราะสีมันจะช่วยให้เรา สดใส นะคะ อ่ะตอนนี้คุณครูเปิดโอกาสให้กับนักเรียนทำนะคะแป๊บหนึ่งขออนุญาตหายตัวไปก่อนนะคะเด็กๆ อ่าตัวหายไปแล้วแต่เสียงยังอยู่นะคะเด็กๆค่ะที่บ้านตอนนี้คุณยุมั่นใจนะคะว่าเด็กๆกำลังทำงานอยู่นะคะสู้ๆนะลูกสู้ๆสู้เพื่อใครสู้เพื่อตัวเองทำเพื่อใครทำเพื่อตัวเองและทำให้พ่อแม่ที่เรารักและรักเราที่สุดนั้นชื่นใจ ฉะนั้นตั้งใจครับหนูครับพี่อ้วนครับเจ้าอ้วนครับตั้งใจครับ ครับครับ อ่ะ คุณที่จะให้เวลาประมาณสักห้านาทีนะ ทันไหม ทันไหมห้านาทีห้าคำคำละนาที คำละนาทีน่าจะทันนะคะ อ่ะที่บ้านด้วยนะคะที่บ้านด้วยห้านาทีนะลูกห้านาที ดูนาฬิกาไว้ ขณะนี้ เด็กๆทุกคนมีสมาธินะคะ นักเรียนในจอคุณชุมาแล้วค่ะ มาแล้วนะคะดูเด็กๆทำงาน เด็กๆทำงานทั้งที่บ้านและทำงานทั้งที่โรงเรียน อ่ะ คนที่ไม่เสร็จนะลูกคนที่ไม่เสร็จเดี๋ยวเราจะทำต่อเป็นลักษณะของการบ้าน เพราะว่านักเรียนรู้ละ ว่าเราจะทำยังไงหรือนักเรียนต่อรองอีกหน่อยเหรอ อ่ะอีกหน่อยนะอ่ะได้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 อีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อย อ่ะที่บ้านนักเรียนก็ทำนะคะ ทำไปพร้อมๆกันนะลูกอีกหน่อยอีกหน่อย อ่าได้ยืดหยุ่นได้ค่ะยืดหยุ่นได้ อ่ายืดหยุ่นได้นะคะยืดหยุ่นได้ทุกคนทำงานนะลูกทำงานคำศัพท์ห้าคำ คำศัพท์ห้าคำก็คือคันชิดคันชิดแปลว่าอะไรนะคะนักเรียน แปลว่าอะไรนะ อ่าคันชิดแปลว่ากึกก้อง คัคนาล่ะครับแปลว่าอะไรคะคัคนาน อ่าแปลว่าฟ้าหรือท้องฟ้า อะไรอีก อ่าคีรินทรคีรินทรแปลว่าอะไรนะคะ อ่าคีรินทรแปลว่าภูเขา ต่อไป จาบันจาบันแปลว่าอะไรคะ
ไหว
อ่าหวั่นไหวแปลว่าโศกเศร้าก็ได้ร้องไห้ก็ได้เพิ่มเติมเสียใจก็ได้จาบันร้องไห้ก็ได้อ่าต่อไปสุดท้ายคำว่า จุนจุนแปลว่าอะไรนะคะ
ของที่ละเอียด
อ่าก็คือละเอียดเป็นผงอะค่ะจุน นะเหมือนกับนักเรียนบอกโหทำวันนี้ให้ ละลายหายกลายเป็นจุนไปเลยอะไรประมาณนั้นพลังเยอะ อ่ะโอเคนะคุณครูว่าเสร็จแล้วนะ เพราะว่าเมื่อกี้ที่บ้านส่งสัญญาณมาติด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 ที่บ้านบอกครูขาเสร็จแล้วค่ะครูครับเสร็จแล้วครับ อ๋อติดติดค่ะมาแล้วค่ะ <laughs> อ่ะ เรียบร้อยนะลูกเรียบร้อยนะคะ อ่านักเรียนพอเรียบร้อยเสร็จแล้วคุณชุมาแล้วค่ะอ่านักเรียนพลิกสมุดกลับด้านหน้า นักเรียนพลิกสมุดกลับด้านหน้าเหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิม เหมือนเดิมนะคะเหมือนเดิมอ่ะ พลิกกลับมายัง แล้ววันนี้เราจะเรียนเรื่องใหม่ พอเราจะเรียนเรื่องใหม่ปั๊บสิ่งที่เราจะต้องบันทึกก็คือวันที่ค่ะนักเรียนค่ะวันที่ อ่านักเรียนดูนะคะเมื่อวานนี้เราจบด้วยการเขียนย่อความ ซึ่งย่อความนั้นเราจะมีเพียงสองย่อหน้าเท่านั้น โอเคนะคะแล้วนักเรียนขีดเส้นใต้ของย่อความเรียบร้อยเสร็จแล้วนักเรียนเหลือกระดาษหน้าไหนที่มันเหลืออยู่นักเรียนต้องเขียนให้ครบหน้าก่อนนะคะเพื่อประหยัด ชัดเจนนะคะส่วนของใครที่ หมดแล้วหน้านั้นหมดแล้วนั่นก็ขึ้นหน้าใหม่โดยนักเรียนเขียนวันที่ค่ะก็คือวันพฤหัสที่สี่พฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เหมือนเดิมนะคะทำไมรอบนี้คุณครูให้เขียนวันที่แต่เมื่อวานนี้ไม่เขียนวันที่เพราะว่าวันนี้จะเป็นเรื่องใหม่ โอเคนะคะ ชัดเจนเนาะ อ่ะเมื่อนักเรียนที่บ้านเขียนวันที่เสร็จแล้วที่ห้องก็เขียนวันที่เสร็จแล้ว นักเรียนหยิบหนังสือเลยค่ะหนังสือหลักภาษาและการใช้ภาษาไทย ของใครของมันนะคะนักเรียนหยิบมาค่ะเดี๋ยวเราจะใช้ประกอบในการทำงาน โอเคนะคะ นักเรียนที่บ้านหยิบมาแล้วนะคะ เหมือนคุณยุ้ยจะเห็นเลยนะว่านักเรียนที่บ้านหยิบมาแล้ว <laughs> แต่ที่แน่ๆที่โรงเรียนที่บางคนหยิบมาบางคนยังไม่ได้หยิบมาเลย อ่านักเรียนหยิบค่ะหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา แล้วนักเรียนเปิดไป ที่หน้า เลขเหมือนกันแล้วรวมกันได้สิบหก
สี่
เลขเหมือนกันสองตัวแล้วรวมกันได้สิบหก
ร้อยสิบหก
หน้าเท่าไหร่ เลขสองตัวเหมือนกันเวลารวมกันแล้วได้สิบหกเวลาลบได้ศูนย์
ร้อยหกสิบ
เฮ้ยเฮ้ย ที่บ้านนักเรียนออกยังลูกหน้าเท่าไหร่ หน้าเท่าไหร่ก็คือเลขสองตัวเหมือนกันเวลาเอาเลขสองตัวนี้รวมกันได้สิบหกแต่เวลาเอาลบกันแล้วได้ศูนย์
แปด
หน้าเท่าไหร่
สี่ร้อยหกสิบสี่สิบ
หน้าเท่าไหร่
ห้าสิบ
ที่บ้านได้ยังที่ที่ห้องยังไม่ได้เลย
ร้อย
ที่ห้องยังไม่ได้เลยแต่ที่บ้านได้หรือยังที่หน้าที่จะเปิดก็คือเลขสองตัวเหมือนกัน เวลาเอามารวมกันมันได้สิบหก แต่เวลาลบกันมันได้ศูนย์
แปด
หน้าเท่าไหร่ โอ้ยออกแล้วโอ้ยกว่าจะออกคลอดยากยังกับแม่นาคพระโขนง <laughs> อ่าหน้าแปดสิบแปดโอเคนะคะ อ่านักเรียนมาดูที่หน้าแปดสิบแปดกับหน้าแปดสิบเก้า ทุกคนชัดเจนนะคะ อ่าวันนี้นักเรียนดูว่าในนั้นจะมีหัวข้อใหญ่ในหน้าแปดสิบแปดคืออะไรคะนักเรียน เรื่องสองเรื่อง
สำนวน
อ่าสำนวนกับอะไรคะสองเรื่อง คำพังเพยโอเค ต่อไปนักเรียนมาดูหน้าแปดสิบเก้าหัวข้อใหญ่ที่เป็นเนื้อเรื่องคือ สุภาษิตอ่ะนักเรียนเอาหนังสือเล่มนี้วางไว้ข้างตัวเพื่อที่จะประกอบประกอบการทำงานในชั่วโมงนี้เอาหาวแล้วครับ หลวงพี่อ้วนหาวแล้วครับ <laughs> อ่ะ นักเรียนดูว่าวันนี้คุณครูชูจะให้นักเรียนทำแผนภาพความคิด แผนภาพความคิดในอีกรูปแบบหนึ่ง นะคะในอีกรูปแบบหนึ่งเมื่อวานนี้เราเจอแบบขั้นบันได แต่วันนี้นั้นเราจะเจอแบบการแตกย่อย นะคะโดยที่นักเรียนเองนั้นนักเรียนจะทำเป็นรูปอะไรก็ได้ แต่คุณชุถนัด ครูชุรักษาสิ่งแวดล้อมครูชุก็เลยทำต้นไม้ นักเรียนจะทำเป็นอะไรก็เรื่องของนักเรียน โดยนักเรียนฟังก่อนนะคะสำนวนไทย นักเรียนดูนะคะ วันนี้เราจะทำสำนวนไทย วิธีการของครูชุนักเรียนสามารถเรียนแบบได้หรือใครจะไม่เอาก็ได้ นักเรียนจะทำอย่างไรก็ได้ แล้วแต่เราถนัดแล้วแต่เราชอบ อันนี้หัวข้อใหญ่ก็คือสำนวนไทย นักเรียนดูนะของครูชุหัวข้อใหญ่คือสำนวนไทย แล้วครูชุจะแตกแขนงมาเป็นสามแขนงตามในหนังสือ ก็คือแขนงที่หนึ่งมาแล้วค่ะต้นที่หนึ่งก็คือ อะไรคะนักเรียนในหนังสือดูเลยค่ะ อ่า สำนวนเดี๋ยวนะคะอนุญาตเปลี่ยนสี อ่านักเรียนดูนะคะแขนงที่หนึ่งคือสำนวน สำนวนครูยุก็จะเป็นต้นไม้ครูยุอีกแล้วต้นไม้ต้นเล็กลง อ่าจะเป็นต้นอะไรก็แล้วแต่นักเรียนจะคิดนี่นะ อันนี้คือสำนวนแขนงที่หนึ่ง พอนักเรียนมาดูแขนงที่สองของครูยุ แขนงที่สองอาจจะมาทางด้านนี้ก็ได้หรือนักเรียนจะอยู่ทางด้านไหนก็ได้ สำนวนที่สองคืออะไรคะนักเรียน อ่าเก่งมากเลยยอดเยี่ยมจริงๆคำพังเพย อ่ามาแล้วก็คำพังเพยอ่าครูยุก็เป็นต้นไม้ ต้นเล็กต้นที่สอง ตามในหนังสือนะคะอ่าต่อไป อันที่สามคืออะไร อ่านักเรียนดูนะคะตรงนี้ครูยุแตกแขนงไปอีกตอนนี้จะหันก้นนะคะด้านที่เราที่บ้านอ่านักเรียนดูนะคะแขนงต่อไปก็คือ คำสุภาษิตสุภาษิตนะคะสุภา ษิตอ่าผลปรากฏว่าสีนี้ครูยุใช้แล้วก็เลยเห็นไหม เห็นแต่ไม่ชัด ฉะนั้นขออนุญาตเปลี่ยนเพราะมันไม่ชัด สีแดงเหรอคะอ่าลองสีแดงดูนะคะ มีสีแดงมีนี่ไง สุภาษิต อ๋อเห็นชัดเจนโอเค อ่านักเรียนพอมีสุภาษิตปั๊บ ครูยุก็เป็นต้นไม้ต้นที่สาม นี่ดูนะ ตรงนี้เป็นแผนภาพความคิดตามในหนังสือที่เราใช้ประกอบที่คุณช่วยที่เรียนเปิดเมื่อกี้หน้าแปดสิบแปดกับหน้าแปดสิบเก้าถูกไหมคะแล้วจะดูว่าสำนวนไทย มันจะแบ่งออกเป็นสามแขนงด้วยกันก็คือเป็นสำนวน เป็นคำพังเพยและเป็นสุภาษิตรวมทั้งสามอย่างนี้เราเรียกว่าสำนวนไทย โอเคไหมคะ แล้วสิ่งที่นักเรียนต้องทำต่อที่บ้านด้วยนะคะที่บ้านด้วยและที่ห้องด้วยที่นักเรียนต้องทำต่อโดยเราดูจากในหนังสือหน้าแปดสิบแปดหน้าแปดสิบเก้าตรงนี้นักเรียนสำนวนนี้มันคืออะไร นักเรียนจะต้องบอกว่าสำนวนนี้คืออะไร อ่านักเรียนดูสมมติว่าตรงนี้เราอาจจะเปลี่ยนแปลงใช่ไหมเราก็บอกว่าคือ แล้วนักเรียนก็ใส่ไปว่ามันคืออะไรแล้วนักเรียนก็ขยายต้นไม้ให้มันใหญ่ขึ้น ได้หมดเนี่ยแล้วแต่เราจะคิดโอเคไหมคะ แล้วก็พอนักเรียนบอกสำนวนมันคืออะไรพอนักเรียนบอกสำนวนคืออะไรเสร็จแล้วก็ไปดูในตัวตัวอย่างมีตัวอย่างทั้งหมดกี่ตัวอย่าง
สามสาม
อ่าสามตัวอย่างอย่างเช่นครูยุอาจจะตีแขนงนี้ออกมาเป็นสามตัวอย่างตัวอย่างที่หนึ่งตัวอย่างที่สองตัวอย่างที่สาม ใช่ไหมคะครูยุตรงนี้ก็อาจจะเป็นต้นไม้ แล้วนี่ทำไงก็ได้แล้วแต่ ตัวอย่างเนี่ยนักเรียนก็ต้องเขียนว่า สำนวนมันคืออะไรและมันแปลว่าอะไร ถูกไหมคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่สอง อ่าแล้วก็สำนวนคืออะไรมันแปลว่าอะไรแล้วตรงนี้ก็เป็นตัวอย่างที่สาม อย่างเงี้ยแล้วก็มันคืออะไรแปลว่าอะไรโอเคไหมคะ แล้วเราอาจจะแยกตรงนี้ ออกไปอยู่บนก็ได้อยู่ข้างล่างก็ได้อยู่ข้างก็ได้อยู่ไหนก็ได้อันนี้คือสำนวน แล้วพอนักเรียนไปคำพังเพย นักเรียนก็ดูแยกอีกว่าคำพังเพยมันคืออะไร พร้อมทั้งตัวอย่างทั้งสามตัวอย่างโอเคไหมคะแล้วก็ต่อไปนักเรียนไปสุภาษิตสุภาษิตนักเรียนดูว่าสุภาษิตมันคืออะไร แล้วมันก็แยกออกเป็นสามตัวอย่างแต่ ดูดีๆนะคะ นักเรียนดูว่าสำนวนมีคำแปลไหมคะ มี นักเรียนสามารถเล่นสีได้ โอเคไหมคะ ส่วนคำพังเพยมีคำแปลไหมคะทั้งสามตัวอย่าง มีถูกไหมคะแต่สุภาษิตสุภาษิตมีกี่ตัวอย่าง สามตัวอย่างมีคำแปลไหมคะ ไม่มีฉะนั้น สิ่งที่นักเรียนจะต้องไปสืบค้นเพิ่มเติม ก็คือเราจะมีตัวอย่างของคำสุภาษิตตามในหนังสือ แต่ไม่มีคำแปล นักเรียนต้องไปสืบค้นว่าคำแปลมันแปลว่าอะไร แล้วก็ใส่ลงไป โอเคไหมคะ โอเคไหม งานวันนี้งานวันนี้สิ่งที่ครูยุสอนก็คือสำนวนไทยโดยให้นักเรียนสืบค้นข้อมูลว่าสำนวนไทยมันแบ่งออกเป็นสามประเภท แต่ละประเภทนั้นมันมีลักษณะอย่างไรมีคำจำกัดความอย่างไรมีข้อสังเกตอย่างไรว่ามันเป็นอะไร โดยนักเรียนใช้หนังสือหลักภาษาและการใช้ภาษาไทยหน้าที่แปดสิบแปดและหน้าที่แปดสิบเก้ามาประกอบการทำงาน ชัดไหมคะ นะอ่าเสร็จแล้วแล้วเราก็ทำตามที่ครูอธิบายเมื่อกี้ ก็คือสำนวนนั้นตัวอย่างมีคำแปลเรียบร้อยคำพังเพยมีสามตัวอย่างมีคำแปลเรียบร้อยแต่สุภาษิตนั้นคำแปลไม่มี เราต้องไปสืบค้นคำแปลแล้วเอาใส่เข้าไปให้เรียบร้อย ชัดเจนไหมคะ ทำได้ไหมคะ ที่บ้านทำได้ไหมเอ่ย โอ้มีคนตอบว่าไม่ได้ไม่จริงอ่ะที่บ้านเขาก็สู้เหมือนที่โรงเรียนฉะนั้นที่บ้านเขาก็ทำได้อยู่แล้วแล้วเขากำลังทำอยู่ อ่าเขากำลังทำอยู่แล้วในห้องก็กำลังทำอยู่หรือกำลังโม้อยู่ อ่ากำลังทำอยู่อ่านักเรียนจ๋าคุณครูชุสรุปนิดนึงก็คือวันนี้ที่คุณครูชุสอนอันดับแรกก็คือตามกติกาก็คือเราเขียนตามคำบอก เขียนตามคำบอกพร้อมทั้งนักเรียนทำคำศัพท์ห้าคำเรียบร้อยแล้ว ถ้าใครไม่เรียบร้อยเดี๋ยวเขาย้อนไปทำ แล้วก็สิ่งที่ให้ทำด้านหน้าก็คือสำนวนไทยซึ่งมันแบ่งออกเป็นสามสามแบบสามอย่างนักเรียนก็ทำตามโดยเราใช้หนังสือหลักภาษาและการใช้ภาษาไทยประกอบ โอเคนะคะวันนี้คุณครูชูให้เด็กๆได้มีเวลาทำงานนิดนึง เด็กๆจะได้ไม่หนักเกินไปเพราะว่าทุกวิชา ถ้าหากว่ามีการบ้านหมดทุกวิชาเด็กๆก็จะทำไม่ทันนะคะฉะนั้นชั่วโมงนี้คุณครูก็เลยให้เด็กๆทำในชั่วโมงให้เสร็จ โอเคนะคะ อ่าแล้วเด็กจ๋าที่บ้านคุณครูชุขออนุญาตให้เด็กๆทำงานนะคะ คุณครูชุก็จะจบภาษาไทยวันนี้ โดยที่เด็กๆได้มีเวลาทำงานนะคะสวัสดีนะคะเด็กๆที่บ้านด้วยและที่ห้องเรียนห้องเรียนที่คุณครูจะยังอยู่แต่ที่บ้านนั้นคุณจะต้องบายบายนะคะให้นักเรียนทำงานแล้วอย่าลืมสิ่งที่คุณครูต้องการก็คือต้องการให้เด็กเป็นคนดีมีความขยันอดทนมานะมุมานะเพื่อตนเองเพื่อครอบครัวเพื่อผู้ที่เรารักและเพื่อผู้ที่รักเรา นะคะฉะนั้นขอให้ทุกคนเป็นคนดีและขอให้ทุกคนขยันอดทนสวัสดีนะคะเด็กๆสวัสดีค่ะนักเรียนที่บ้าน